ไงทุกคน ฉันชื่อไดอาน่า ฉันอายุ 16 ปี พวกเขากล่าวกันว่าทำงานหนักเพื่อให้ประสบความสำเร็จ แต่บางครั้งแผนการที่มุ่งมั่นทะเยอทะยานของคุณก็อาจถูกขัดขวางด้วยการแทรกแซงที่เหลือเชื่ออย่างที่สุดได้ อย่างเช่นพยาธิตัวตืดในหัวของคุณไง เรื่องนี้เริ่มต้นเมื่อ2 ปีก่อน เมื่อพ่อแม่ของฉันตกลงจะแยกทางกัน อย่างที่เห็นพ่อของฉันได้พบกับสาวอีกคนที่อายุน้อยกว่าแม่ฉันครึ่งหนึ่ง และตัดสินใจจะแต่งงานกับหล่อน แน่นอนว่าแม่ฉันหัวใจแหลกสลายเลย การหย่าร้างของพวกเขามันบ้าเอามากๆ พวกเขายังคงสู้กันในเรื่องสินทรัพย์และยังเกลียดกัน แม่ของฉันซึมเศร้าอย่างมาก นับตั้งแต่การทรยศของพ่อเกิดขึ้น แม่ไม่มีช่องทางหารายได้ที่มั่นคง และต้องขายเครื่องเรือนของเราไปจำนวนมาก และทรัพย์สินอื่นๆ เพื่อมาโปะค่าใช้จ่ายในการหย่าร้างและหนี้สินต่างๆ แม่ยังคงจมดิ่งอยู่กับความโศกเศร้ารันทดของตัวเอง และไม่มีเวลาให้ฉันเลย พ่อของฉันก็แค่ส่งเงินค่าขนมมาให้ ส่งรูปชีวิตใหม่แสนสุขของตัวเองมา และยังยุ่งเกินกว่าที่จะมาเจอฉันเสมอ บางครั้งบางคราว ฉันก็รู้สึกปวดหัวอย่างมาก มากจริงๆในขณะนั้น ฉันคิดว่าเหตุผลที่เกิดอาการเจ็บปวดนี้คือความเครียดและวิตกกังวล ฉันพยายามจะใช้เวลาอยู่ที่บ้านให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ และนั่นก็คือตอนที่ฉันเริ่มคบกับบิลลี่ ผู้ชายคนหนึ่งที่เรียนโรงเรียนเดียวกัน เมื่อฉันไม่อยากกลับบ้าน ฉันก็จะออกไปคลุกอยู่กับบิลลี่ เขามีวิดีโอเกม และไม่เคยทำให้ฉันรำคาญใจด้วยปัญหาซับซ้อนอะไร เราเป็นคู่ที่เข้ากันได้สมบูรณ์แบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยเยียวยาใจที่แท้จริงอย่างเดียวของฉันระหว่างนั้น คือครูสอนดนตรีของฉัน ซึ่งก็คือคุณแอนเดอร์สัน ฉันมีความหลงใหลในการเป็นนักดนตรีมาตลอดชีวิต ฉันเรียนเปียโนกับเธอเป็นประจำ และเธอก็บอกว่าฉันมีพรสวรรค์อันหาได้ยาก เธอบอกฉันเรื่องตัวเลือกต่างๆ ของทุนการศึกษาด้านดนตรี และเราก็เริ่มเตรียมการสำหรับออดิชั่นรับทุนกัน ทุนประเภทนี้จะช่วยครอบคลุมค่าใช้จ่ายทั้งค่าเทอม ค่าที่พัก หนังสือ ค่าธรรมเนียม และอื่นๆอีก มันเป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมสำหรับฉัน เพื่อให้เริ่มต้นช่วงชีวิตใหม่อย่างเป็นอิสระ ห่างไกลจากพ่อแม่ของฉัน และความยุ่งเหยิงทั้งหมดนั่น คุณแอนเดอร์สันมีลูกชายชื่อฟิลิป เขาเป็นเพื่อนฉัน และก็เล่นไวโอลิน คุณแอนเดอร์สันแนะนำให้เราเตรียมการแสดงคู่กัน ฉันชอบทักษะของเขามากจริงๆ และตื่นเต้นกับไอเดียนี้มาก เราซ้อมด้วยกันเป็นประจำ และกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน นานวันเข้า ฉันจึงมีความรู้สึกคล้ายว่าแบบฟิลิปเข้าใจฉันได้ดีกว่าแฟนของฉันอีก เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วมาก 1 เดือนก่อนการแสดงคอนเสิร์ตในการออดิชั่นรอบแรกของฉัน ฉันกลับมาบ้านหลังเลิกเรียน และเห็นผู้ชายแปลกหน้ากำลังด้อมๆมองๆเปียโนในบ้านของฉัน เมื่อเขาออกไป แม่ของฉันจึงบอกว่าแม่จะขายเปียโนของเรา เพราะแม่ต้องใช้เงิน ฉันไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองเลย แม่อยู่ในสภาพที่เพิกเฉยโดยสิ้นเชิง ว่าลูกสาวของแม่อุทิศชีวิตตัวเองให้ดนตรี แม้ว่าฉันจะบอกแม่แบบนี้มาเป็นล้านๆครั้งแล้ว เราโต้แย้งกันอย่างหนักหน่วงจริงจังมาก แม่บอกให้ฉันโทรหาพ่อ และขอให้ซื้อเปียโนหลังใหม่ ถ้านั่นยังสำคัญสำหรับฉันนัก ในที่สุดฉันก็รู้เลยว่าแผนของแม่โง่เง่าขนาดไหน แม่พยายามจะบังคับให้พ่อฉันจ่ายเงินให้ เพื่อที่จะได้ไม่ขายเปียโนของฉัน นั่นไม่เรียกว่าบ้าหรอ ถึงอย่างนั้นฉันก็โทรหาพ่ออยู่ดี เขาใช้เงินไปมากมายกับการแต่งงาน และทริปล่องเรือสำราญในฮันนีมูน ก็เลยช่วยอะไรฉันไม่ได้ในตอนนั้นทันที และเขาก็จะไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ตของฉันด้วย แน่ล่ะ แม่ฉันรอฟังอยู่แถวนั้น ฟังบทสนทนา และเริ่มกรีดเสียงใส่พ่อ และพ่อก็แค่วางสายไป ถึงตอนนั้นเอง ฉันจึงเกลียดทั้งพ่อแม่ฉันอย่างเป็นทางการเลยฉันวิ่งตรงเข้าไปในห้อง ปิดประตู และร้องไห้จนแทบตาบอด อาการปวดหัวของฉันรุนแรงยิ่งกว่าครั้งไหนๆ ฉันรู้สึกแย่มาก และโทรหาแฟนของฉัน หวังว่าจะได้รับคำแนะนำสักอย่าง แต่เขาเล่นมุกว่าบางทีฉันน่าจะสมัครเข้าโรงเรียนกฎหมายแทน ฉันร้องไห้หนักกว่าเดิม และบอกบิลลี่ว่า ถ้างั้นก็เห็นได้ชัดว่าเราต้องพิจารณาดูแล้วว่าเราต้องเลิกกันแน่นอน คุณแอนเดอร์สันเป็นคนเดียวที่ช่วยเหลือฉันในสถานการณ์นี้ ฉันได้รับอนุญาตให้ไปที่บ้านเธอและใช้เปียโนของเธอได้นานเท่าที่อยากใช้ ระหว่างช่วงเดือนนั้น ฟิลิปและฉันก็จัดการเตรียมพร้อมลำดับการเล่นสำหรับคอนเสิร์ต2ครั้ง ช่วงรอบรองและรอบสุดท้าย ขณะเดียวกันแม่ของฉันก็ขายเปียโนของฉันไปเพื่อแก้แค้นพ่อ และไม่เคยกล่าวคำขอโทษกับเรื่องนี้เลยในวันรอบรองสุดท้าย ฉันตื่นแต่เช้าเพื่อเตรียมตัวให้พร้อม แล้วก็มีอาการปวดหัวประหลาดอีกครั้ง เหมือนยังเคย ฉันคิดว่าเป็นเพราะความเครียดและทานยาแก้ปวดเข้าไป แม่ของฉันเดินทางไปทำงานนาน1สัปดาห์ คอนเสิร์ตมีกำหนดเล่นช่วง5โมงเย็น และฉันก็ตัดสินใจจะแวะไปบ้านคุณแอนเดอร์สันและฟิลิปก่อน ฉันขี่จักรยานไป และทันใดนั้น ฉันก็รู้สึกแย่อย่างมาก หัวของฉันหมุนติ้ว และในที่สุดก็ลั่นเปรี้ย ฉันหยุดอยู่ตรงข้างทางและล้มลงกับพื้นฉันตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาล พวกเขาฉีดยาแก้ปวดอ่อนๆให้ฉัน และฉันก็รู้สึกดีขึ้นนิดหน่อย ฉันนอนอยู่บนเตียง และหมอจ้องมองมาที่ฉัน เขาถามคำถามบางอย่างและตรวจเช็คสมองของฉัน ฉันดูหมอและแพทย์ฝึกหัด คุยกันถึงรูปภาพในสมองของฉันด้วยใบหน้าที่แสดงความสนอกสนใจอย่างมาก ฉันกลัวสุดๆ ถึงตอนนั้นฉันแทบจำชื่อของตัวเองไม่ได้เลย ในที่สุดเขาก็เอารูปให้ฉันดู และบอกว่าพวกเขาค้นพบพยาธิตัวตืดที่ใหญ่มาก และมีชีวิตอยู่ในสมองของฉัน ฉันต้องรับการผ่าตัดในทันที หมอบอกว่าการผ่าตัดนี้อันตราย และอาจส่งผลต่อความทรงจำของฉันได้ แต่ถ้าฉันไม่ผ่าตัด ฉันจะต้องตายแน่นอน ฉันถามเขาถึงความสามารถด้านดนตรีของฉัน ตามพยากรณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่อาจเป็นไปได้ ฉันอาจสูญเสียทุกอย่างที่ฉันพยายามอย่างหนักเพื่อให้ได้มา พวกเขาออกไปเตรียมเอกสารและห้องสำหรับผ่าตัด ทันใดนั้น ฉันก็นึกถึงคอนเสิร์ตขึ้นมาได้ ฉันคว้าโทรศัพท์มา ตอนนั้นเป็นราว4 โมงเย็นแล้ว และฉันมีสายไม่ได้รับเป็นล้านๆสายจากฟิลิป เขาอยู่ที่ฮอลล์คอนเสิร์ตแล้ว ฉันส่งข้อความหาเขา และบอกว่าฉันจะไปพบเขาที่นั่นในอีก 30 นาที จากนั้นฉันก็โทรหาบิลลี่และขอให้เขามารับฉันที่โรงพยาบาล เขาบอกว่าเลิกโทรหาฉันได้แล้ว ฉันนอนอยู่ ไม่เพียงแต่เขาไม่ได้กระตือรือร้นที่จะมารับแฟนสาวที่กำลังจะตายของเขาจากโรงพยาบาล แต่เขายังลืมด้วยว่าฉันมีคอนเสิร์ต ฉันบอกเขาเรื่องพยาธิและความเสี่ยงที่อาจเสียชีวิตหรือสูญเสียความทรงจำของเขา และเขาก็รังเกียจ สิ่งแรกที่เขาถามคือเป็นไปได้หรือไม่ว่าสิ่งนี้อาจติดต่อกันทางจูบ เขาสนใจแต่ตัวเอง นั่นล่ะคือตอนสุดท้าย แล้วฉันจึงบอกเขาไปเลยว่าบิลลี่ฉันเลิกกับเธอแล้วนะ แล้วก็วางสายไปฉันรวบรวมสติของตัวเอง เก็บข้าวของและวิ่งออกจากอาคาร ฉันโชคดีพอที่จะเรียกแท็กซี่ได้ทันที ต้องขอบคุณพระเจ้าที่ฉันมีชุดสำหรับการแสดงมาด้วย ฉันเปลี่ยนชุดในรถ คนขับตกตะลึงไปเลย แต่เขาก็ทำตัวอย่างสุภาพบุรุษ เรามาถึงฮอลล์คอนเสิร์ตใน 20 นาที ทันเวลาพอดี ยาแก้ปวดยังทำงานอยู่ และฉันก็รู้สึกมั่นใจมากๆ และทุกอย่างก็รู้สึกเหนือจริงอยู่นิดหน่อยบางทีนั่นคือสาเหตุที่ฟิลิปและฉันแสดงออกมาได้ดีมากในการแสดงรอบแรก คอนเสิร์ตของเราประสบความสำเร็จทุกคนปรบมือให้ หลังเวทีฟิลิปจึงถามฉันถึงสาเหตุการมาสายในวันสำคัญขนาดนี้ และฉันก็บอกเขาเรื่องพยาธิและความเสี่ยงต่างๆ เขาดูหงุดหงิดใจมาก จากนั้นเขาก็กอดฉันและบอกว่าเราต้องไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ แต่ฉันบอกเขาไม่ให้ตื่นตระหนก และบอกว่าฉันมีแผนที่เจ๋งสุดยอดอยู่ ในอีก2วันเราต้องเล่นคอนเสิร์ตรอบสุดท้ายกันแล้ว และฉันก็จะแสดงให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ฟิลิปพยายามทำให้ฉันเปลี่ยนใจ แต่ก็ไร้ประโยชน์ เขาจึงตัดสินใจว่านี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะบอกฉันว่าเขารักฉัน แวบแรกเขาแค่อยากให้ฉันรอดชีวิตให้ได้ ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไร ฉันก็อยากอยู่ต่อไป แต่ไม่อาจนึกภาพชีวิตของฉันที่ปราศจากดนตรีได้ ฉันรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบต่อเราทั้งคู่ อีกอย่างฟิลิปก็ไม่ได้มีพยาธิในสมอง คงไม่ยุติธรรมถ้าฉันทำให้เขาตกต่ำด้วยเหมือนกัน ในที่สุดฟิลิปก็ตกลง แต่บังคับให้ฉันสัญญาว่าหลังจากนั้นเราจะไปโรงพยาบาลทันที ถ้าฉันเกิดอาการแย่ลงและทำคอนเสิร์ตพัง เราตัดสินใจใช้เวลา2วันนั้นด้วยกัน และไม่บอกอะไรคุณแอนเดอร์สัน เพราะเธอจะไม่มีทางสนับสนุนแผนการที่บ้าบอแบบนี้ได้ เธอรักฉันเหมือนลูกสาวของตัวเองคนที่โรงพยาบาลโทรมาที่บ้านฉันหลายต่อหลายหน และฉันก็ต้องโกหก ฉันแสร้งทำเป็นแม่ของฉัน และบอกพวกเขาว่าลูกสาวของตัวเองไปทัศนศึกษากับโรงเรียนที่ต่างเมือง และจะไม่รับสาย พวกเขาบอกฉันว่าลูกสาวของฉันจำเป็นต้องกลับมาที่โรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะสถานการณ์นั้นร้ายแรงมาก ฉันรู้สึกผิดนิดหน่อย แต่ก็มีข้ออ้างที่มีเหตุผลนี่นาขณะที่ฉันซ้อมการแสดงและผ่อนคลายกับฟิลิป ฉันก็ตระหนักขึ้นมาว่าฉันมีความรู้สึกให้เขาด้วยเหมือนกัน ฉันปวดหัว แต่แสร้งทำเป็นว่าทุกอย่างปกติดี และใช้ยาแก้ปวดของแม่ฉันอย่างลับๆในห้องน้ำ เราดูหนังและคุยกันถึงเป้าหมายและความฝันในอนาคต เห็นได้ชัดว่าเราควรจะเป็นคู่รักกันตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าเมื่อฉันเผชิญหน้ากับภัยร้ายที่ทำให้ถึงแก่ความตายได้เป็นครั้งแรกในชีวิต ฉันจึงรู้ว่าปัญหาก่อนหน้านี้ของฉันทั้งงี่เง่าและเล็กน้อยขนาดไหน ในเวลาแค่2วัน สุขภาพของฉันแย่ลงอย่างต่อเนื่องมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันรู้สึกย่ำแย่สุดๆ การแสดงคอนเสิร์ตรอบสุดท้ายเละเทะไม่มีชิ้นดี ฉันหมายถึงก็ยังไม่ได้หายนะอย่างสมบูรณ์แบบหรอกนะ แต่เรามีข้อผิดพลาดหลายอย่างที่เห็นได้ชัด หลังจากการแสดงฉันเป็นลมอยู่หลังม่าน และฟิลิปก็พาฉันไปโรงพยาบาล หมอคนเดียวกันมาในรถพยาบาลกับฉันด้วย เขาบอกว่าทึ่งจริงๆกับพฤติกรรมโง่เง่าของฉัน เขาส่งฉันเข้ารับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วน ตอนที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ฉันอยู่ในสภาวะอันตรายอย่างถึงที่สุด และถ้าเราไปถึงช้ากว่านั้น ฉันอาจจะตายก็ได้ ระหว่างการผ่าตัดแม่ของฉันนั่งอยู่ในห้องรอกับฟิลิป แม่เพิ่งกลับมาจากการเดินทางไปทำงาน และได้ยินเสียงข้อความทั้งหมดที่ส่งมาจากโรงพยาบาล แต่ฟิลิปโทรหาแม่และอธิบายรายละเอียด แม้ว่าพวกเขาจะไม่เคยพบกันมาก่อน พวกเขาสนทนากันอย่างเป็นมิตรดีมาก ฟิลิปทำให้แม่ฉันตระหนักได้ว่าการขายเปียโนของฉันเป็นการตัดสินใจที่ไม่ยุติธรรมและโหดร้ายสุดๆ แต่แม่ก็ยังคิดว่าเขาโง่ที่อนุญาตให้ลูกสาวของเธอได้รับความเสี่ยงแบบนี้หลังการผ่าตัดหมอบอกว่าเขาจะให้ฉันดูพยาธิตัวตืดก็ได้ แต่ฉันปฏิเสธ พูดกันตรงๆกับคุณเลยนะ ว่าฉันขยะแขยง เขาแนะนำว่าให้ฉันระมัดระวังกับการกินเนื้อหมู และผลิตภัณฑ์ที่มีความเสี่ยงอื่นๆในอนาคต และบอกฉันว่าฉันไม่ควรเพิกเฉยต่อความเจ็บปวดที่หาที่มาไม่ได้อีก สำหรับแม่ของฉัน แม่ดูงุนง่านไม่สบายใจ และกล่าวขอโทษกับความเห็นแก่ตัวของแม่ แม่สัญญาว่าจะเอาเปียโนของฉันกลับคืนมา และจะไม่ซื้อเบคอนมากินอีกเลยฟิลิปและฉันไม่ผ่านการวัดคุณสมบัติเพื่อรับทุนในวันนั้น การแข่งขันปีนั้นดุเดือดมาก แต่เราก็ไม่ได้ยอมแพ้และวางแผนจะลองพยายามอีกครั้งในปีหน้า ฉันต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนเพื่อพักฟื้นจากการผ่าตัด และต้องพักผ่อนอีกอยู่ดี แฟนใหม่ของฉันคอยช่วยเหลือฉันอย่างมาก ต้องเล่าไว้ตรงนี้ด้วยว่ากับภรรยาคนใหม่ของพ่อฉันก็เหมือนกัน ในที่สุดเราก็ได้พบกันหลังการผ่าตัด และเธอก็ดูเป็นคนน่ารักดีบางทีนี่อาจฟังดูแปลกๆ แต่พยาธิในสมองของฉันก็ทำให้ฉันทำสิ่งที่เคยทำไม่ได้ได้สำเร็จในการฟื้นฟูมิตรภาพระหว่างพ่อและแม่ของฉัน พวกเขาออกเงินและซื้อเปียโนหลังใหม่ให้ฉัน และการทะเลาะเบาะแว้งที่ไร้ความหมายของพวกเขาก็ยุติลงด้วย อย่างน้อยก็ในตอนนี้ล่ะ เอาล่ะทุกคน นั่นคือเรื่องทั้งหมด ถ้าคุณชอบเรื่องราวบ้าๆของฉันนี่ ช่วยกดไลค์และกดติดตามด้วยนะ และเขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้ให้ฉันหน่อย